ก็ได้ได้ว่ากลายเป็นการออกสตาร์ทผลงานในการแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานับตั้งแต่ที่รู้ว่าไทยจะเจอกับสหรัฐอเมริกา เชื่อว่าแฟนกีฬาหลายคนก็คงทำใจไว้เป็นที่เรียบร้อย แต่เกมเกมนี้นะครับ ทีมสาวไทยที่แม้จะเปลี่ยนโค้ชนะครับ แล้วก็มีการเดบิวต์นักกีฬาใหม่ๆขึ้นมา แต่เหลือจะเชื่อครับ มันเกิดเหตุการณ์ประทับใจหลายเรื่องเรามาดูรายละเอียดในเกมนี้กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันดีกว่าครับคุณผู้ชม เรียกว่าเป็นผลการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราในการแข่งขันเนชั่นลีกที่ออกสตาร์ทผลงานชนิดที่ผมพูดเลยนะ ผมนั่งดูอยู่เนี่ย ผมคิดในใจเลยว่าโอ้โหวันนี้ เราสู้ยิบตาจริงๆครับ กับการดวลกับสหรัฐอเมริกาก่อนการแข่งขันอย่างที่เรารู้ทราบนะครับ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเป็นรองทุกด้าน ranking ของสหรัฐเป็น top สองของโลก ส่วนไทยเนี่ยอันดับ สิบสาม ของโลกนะครับ สิ่งที่ทำให้ทีมสาวไทยของเราเนี่ยมีความพยายามแบบยิ่งยวดก็คือโอกาสนะครับที่จะไปโอลิมปิก ดูแล้วมันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็อย่างที่บอกครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาส นี่คือสิ่งที่ทำให้นะครับสาวไทยของเรารวมไปถึงแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยมีจุดเชื่อมโยงตรงกันก็คือเราจะช่วยเหลือและก็ยืนให้กันและกัน เรียกว่านี่เป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะครับที่ผมพูดเลยว่าทำคอนเทนต์ทำข้อมูลเนี่ยยอมรับเลยว่าแอบหวั่นใจเยอะนะครับเพราะว่ากว่าที่ทีมสาวไทยของเราจะได้รวมตัวกันฝึกซ้อมแบบเต็มระบบเนี่ยก็เกือบจะเข้าสู่การแข่งขันนะไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำเนาะคนล่าสุดคนสุดท้ายที่เข้าแคมป์ก็คือปิยะนุช แป้นน้อยเนาะแล้วพอมาดูในเรื่องของขุมกำลังก็น่าเป็นห่วงอีกนะครับเพราะว่าเพียวอัจฉราพรคงยศก็สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงในสัปดาห์แรกก็ไม่ได้เดินทางไปที่บราซิลมีการเปลี่ยนโค้ชจากโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลมาเป็นโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคหลายคนสงสัยหลายเรื่องมากว่าเอ๊ะเราจะเล่นกันยังไงนะครับเราจะรับมือกับทีมอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นยอดทีมวอลเลย์บอลหญิงของโลกยังไงนะครับซึ่งเกมนี้ผมพูดเลยว่ามีคำตอบจริงๆครับคุณผู้ชมเพราะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาผมบอกเลย ใครได้ดูมันถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับมาว่ากันด้วยรูปแบบการจัดตัวนักกีฬาก่อนลงสนามกันก่อนครับเรียกได้ว่าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะเพราะผมเชื่อว่าหลายคนเองก็ต่างคาดเดาไว้อยู่แล้วว่าการขาดหายไปของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยคนที่จะเข้ามาทดแทนก็คือในส่วนของน้องสองวิภาวีสีทองนะครับส่วนคนอื่นๆก็เป็นกำลังหลักยืนกันเต็มที่เลยครับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีน้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง รวมไปถึงน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับเตยหัตถยา บำรุงสุข แล้วก็ทางฝั่งของพรพรรณเกิดปราชญ์เนาะ ฝั่งของสหรัฐอเมริกางวดนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามีดาวรุ่งขึ้นมาเยอะนะครับแต่ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพราซันสกินเนอร์บัตเลอร์ฮอลฟานติหรือพอลเตอร์นะลงสนามเป็นผู้เล่นชุดแรกครับ ยอมรับเลยครับว่าเซตแรก สาวไทยของเราดูเก่งนิดนึงนะครับไม่ได้แบบโหถ้าพูดตรงเกมนัดล่าสุดอย่างเป็นทางการที่เล่นด้วยกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปที่จีนเลยนะครับในการแข่งขันเอเชียนคัพซึ่งตอนนั้นเราได้เหรียญทองแดงเนาะแล้วก็ไม่ได้เล่นเกมระดับสากลหรือนานาชาติเนี่ยมาหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับการกลับมามันก็ดูเก่งๆหน่อยประกอบกับทางฝั่งของสหรัฐครับงวดนี้เซตแรกจัดในเรื่องของบอลเร็วครับเป็นทีเด็ดเลยเรียกว่าโอ้โหสาวไทยของเราไม่ทันตั้งตัวเลยเขาเล่นบอลเร็วหน้าเน็ตได้คมได้เร็วได้เฉียบนะครับตบทำแต้มแบบรัวๆในช่วงต้นเกมแต่พอสาวไทยของเราครับเริ่มปรับตัวได้เริ่มเห็นสถานการณ์ว่าเฮ้ยสู้ได้นี่ว่าเพราะว่าแม้ว่าทีมสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเล่นในบอลเร็วแต่ก็ยังมีบางจุดที่พวกเธอเนี่ย เป็นจุดอ่อนในช่วงต้นก็คือการรับบอลแรกนะครับเล่นเหนียวๆหน่อยดึงจังหวะซะหน่อยเนี่ยสาวมักกันก็มีสะทกสะท้านได้เหมือนกันนะครับนั่นคือการตอบโต้ที่ยอดเยี่ยมของทีมสาวไทยของเรานะ พอช่วงต้นเนี่ยดูเป็นรองเรื่องบอลเร็วพอผ่านไปกลางปุ๊บเฮ้ยมันเริ่มดีขึ้นสาวไทยเริ่มแสดงให้เห็นถึงอาการที่แบบเฮ้ยประสบการณ์นะครับเพราะว่าชุดนี้เล่นด้วยกันมาตลอดแล้วพอเล่นกันไปเล่นกันมาก็เริ่มปรับตัวได้ขึ้นเรื่อยๆครับถึงขั้นที่เซตแรกเนี่ยผมเหลือจะเชื่อเลยครับจากที่โดนนำห่างๆเนี่ยสุดท้ายมาปิดเซตแรกได้แบบสวยๆครับที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เสียเซตไปแต่คนดูบอกโอ้โหตื่นมาตอนตีสามแบบนี้เห็นสาวไทยแบบเล่นแบบนี้ก็โอ้โหยิ้มไม่หุบครับเพราะสู้ยิบตาจริงๆสู้โคตรเดือดสู้โคตรมันมันทำให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มีหวังเว้ยดูแล้วความเก๋าของนักกีฬาไทยของเราสามารถบดและเบียดผู้เล่นสาวมักกันได้อย่างโอเคเลยทีเดียวครับ แล้วพอเข้าสู่เซตที่สองนี่ก็เป็นไปตามคาดแบบเป๊ะๆเลยทีเดียวครับเพราะว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยโอ้โหไม่รู้ไปกินอะไรมาครับออกสตาร์ทด้วยความเร่าร้อนร้อนแรงครับ ตบทำแต้มเนี่ยหนีทีมสาวของอเมริกานะครับแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับสาวอเมริกาก็ช็อกไปดื้อๆเลยว่าเฮ้ยโอ้โหอยู่ดีๆสาวไทยของเราก็มาเฉยครับไม่ว่าจะส่งหัวเสาคนไหนมาก็ตบทำแต้มสวยๆได้น้องสองวิภาวีก็ top form บุ๋มบิ๋มก็มาดีบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ก็เล่นได้ดีนะครับตัวเซตเตอร์ก็ทำผลงานได้แบบคงเส้นคงวา สาวอเมริกานะครับพยายามฝืนพยายามจะสู้แล้วครับแต่สู้ไม่ไหวจริงครับมาดีมากๆในเซตที่สองนะเรียกว่าการสะสมไมคะแนนในช่วงต้นเกมที่ทิ้งห่างอเมริกานะครับแม้ว่าสาวสหรัฐเนี่ยพยายามจะเข้าใกล้นะครับแต่ก็ไม่ทันเพราะว่าโอ้โหเล่นเด่นมากนะครับลูกตบก็ดีลูกรับก็เหนียวรับบอลแรกดีคือเหมือนกับทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยทำอะไรก็เข้าทางสาวไทยหมดเลยแล้วเซตที่สองนี่สิ่งที่ผมชอบมากเลยนะคือบอลแรกของเรามันเนียนกริบเลยพอบอลแรกเนียนกริบนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมบุกหรือจะเป็นเกม counter attack เนี่ยเล่นเอาสหรัฐอเมริกางอหัวไม่ขึ้นบางช่วงบางตอนได้เหมือนกันนะครับแล้วพอได้เห็นจุดจุดนี้มาเนี่ยมันก็เป็นการตอกย้ำความมั่นใจของว่าวันนี้เว้ยเอาเว้ยสาวไทยโคตรสู้กระดูบินเว้ยมันได้เห็นภาพชัดๆเลยก่อนที่จะจบเซตที่สองไปได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการที่ไทยครับกลับมาเอาชนะได้ที่ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ครับนี่เป็นอีกหนึ่งเซตที่ผมพูดเลยนะครับว่าไทยเล่นได้ใกล้เคียงกับคำว่า perfect เลยครับไม่ว่าจะเป็นการรับบอลแรกที่เหนียวแน่นนะแล้วก็เกมรับที่ยืนกันไประบบได้ดีมากทีมเวิร์กฉายแววสุดๆอเมริกาพยายามจะโจมตีหลากหลายรูปแบบครับก็ทำอะไรไทยไม่ได้นะครับแถมไทยเนี่ยยังมีจังหวะโต้กลับสวยๆนะโดยเฉพาะจังหวะ counter attack จากน้องสองเนี่ยทำได้ลงตัวสุดๆเลยเรียกว่าเป็นหนึ่งเซตที่น่าจดจำแล้วก็น่าประทับใจมากในเกมนี้เลยทีเดียวนะครับ แต่ก็มีบางเซตบางตอนที่สาวไทยก็เตะปลั๊กไปดื้อๆครับนั่นก็คือในเซตที่สามผมใช้คำว่าเตะปลั๊กเลยครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะจากเซตสองที่ดูเทพเนี่ยเซตสามนะครับทีมสาวไทยของเรากลับมา เหมือนกับว่าสหรัฐเองเนี่ยโอ้โหเก็บกดจากเซตที่สองเจอสาวไทยของเราโชว์ความเหนือชั้นกดเข้าใส่นะครับก็เลยทำให้กลับมาเซตสามนี่อเมริกาบุกยับเลยนะครับแล้วสาวไทยประกอบกับปลั๊กหลุดไปดื้อๆครับแต้มห่างเหลือจะเชื่อนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะแล้วก็เรียกว่ามีรายละเอียดหลายอย่างที่ขาดหายไปนะครับจากที่เซตสองดูดูดีอยู่แล้วเนาะมันกลายว่าเซตสามเนี่ยสหรัฐอเมริกากลับมาอยู่ใน performance ที่สูงขึ้นนะครับก็เลยทำให้สาวไทยของเรานะครับเป็นรองในทุกด้านก่อนที่จะปิดเซตที่ไม่น่าจดจำในเกมนี้ไปนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ตัวผมเองเนี่ยยอมรับแบบตรงๆว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับบทจะดีก็ดีบทจะร้ายก็มานะครับแต่อย่างที่บอกเลยว่าไอ้ความสู้ยิบตานี่แหละมันทำให้สาวไทยของเราเนี่ยถูกพูดถึงเยอะนะครับในเกมนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเสียเซตนี้แล้วยังมีหวังในเซตต่อไปซึ่งต้องบอกเลยครับว่าในเซตที่สี่เนี่ยเป็นจุดไคลแม็กซ์สำคัญเลยครับเพราะว่า Performance ความสามารถของทัพสาวไทยของเรากลับมาอยู่ในระบบที่ดีอีกครั้งอยู่ในระบบที่พูดได้เลยครับว่า สู้กับอเมริกาได้แบบสูสีอีกครั้งคือเซตสามนี่ไม่อยากจำเลยพอมาดูเซตสี่เนี่ยเอาละสาวไทยของเราก็สู้ไม่ยอมให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยทิ้งห่างหรือหนีห่างไปไกลมากนะครับแล้วก็ใช้ความละเอียดในการเล่นกับคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็เรียกว่าสู้ได้อย่างสนุกเลยทีเดียวนะยอมรับเลยว่าเกมนี้เนี่ยหลายคนทำได้ดีเกินกว่ามาตรฐานนะได้เห็นการเดบิวต์ของยูฟ่าดลพรด้วยนะครับแล้วก็ได้เห็นช็อตต่างๆที่มันน่าประทับใจแบบสุดๆเลยครับ ซึ่งสุดท้ายครับแม้ว่าสาวไทยของเราครับจะต้านไม่ไหวครับในเซตที่สี่ครับพยายามแล้วครับไล่จี้ไม่ทันครับเพราะว่าโอ้โหพละกำลังของสาวอเมริกาชุดนี้นี่แข็งแกร่งจริงอันนี้ต้องยอมรับเลยก่อนที่จะเป็นฝ่ายแพ้ไปครับ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ในเซตที่สี่ครับ สรุปสี่เซตเนี่ยไทยแพ้ไป สามต่อหนึ่ง นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสอง และก็ ยี่สิบห้า สิบแปด โดยสรุปนะครับคนที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ก็คือในส่วนของน้องบีมครับพิมพิชยา ก๊กรัมย์ครับทำได้ สิบสี่ คะแนนจากการตบ สิบสาม แล้วก็มีเสิร์ฟเอสหนึ่งลูกนะครับขณะที่อันดับที่สองก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับ สิบสาม คะแนนนะครับตามมาด้วยลำดับสามก็คือวิภาวีสีทอง แปด แต้มนะครับดลพรสินโพนะเดบิวต์ได้น่าสนใจนะครับเก็บได้ห้าแต้มนะครับจากการบุกแล้วก็มีเสิร์ฟเอสในบอลแรกเลยถือว่าไม่ธรรมดานะส่วนโมเมธนัชชาครับห้าแต้มจากการ attack เหมือนกันนะเออดูดิฮะโดนพรสามารถที่จะเดบิวต์ในเกมแรกแล้วไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพูดเลยเออนี่คือแต้มของเกมเกมนี้ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม สำหรับมุมผมนะครับนี่คือการออกสตาร์ทเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่น่าประทับใจเกมหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะจากก่อนเกมที่หลายฝ่ายบอกว่าโอ้โหไม่น่าคาดหวังเยอะเพราะว่ายังไงก็เป็นรองอเมริกาเยอะอยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายนะครับอย่างน้อยไทยได้มาหนึ่งเซตครับแล้วก็ทำให้เกมนี้เนี่ยการคิด ranking point ของเราเนี่ยจะลบไปที่ ศูนย์จุดแปด นะ ก็ถือว่าไม่เลวนะนะคือก็อย่างที่บอกว่า ชนะได้เยอะนะครับแต่เจอกับสหรัฐทีมท็อปสองของโลกแล้วสามารถเก็บมาได้หนึ่งเซตนะครับแพ้ไปหนึ่งต่อสามเนี่ยก็ทำให้เรายังคงอยู่ใน การที่รักษาผลงานนะอย่างที่บอกว่าโอลิมปิกเนี่ยคือเป้าหมายใหญ่สุดเลยแต่ว่าเอาต้นๆเนิบๆขั้นสั้นเนี่ยก็คือเอาในรายการนี้ก่อนในเนชั่นลีกก่อนคือ เรื่องของสถานการณ์อะไรต่างๆแต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าตลอดสี่เซตนะครับในเกมแรกเนี่ยมันมีหลายจุดที่ทำให้เราเห็นภาพชัดว่าเฮ้ยสาวไทยมีทีเด็ดแน่ๆนะครับในรายการนี้ดูกันยาวๆครับว่าจะเป็นอย่างไรนะตอนแรกคิดว่าน่าจะสามแต่ตอนนี้ได้มาหนึ่งเซตก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจแล้วนะครับคุณผู้ชมใครที่ติดตามเกมนัดนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม